ใช้ให้มันประหยัดหน่อยนะ แล้วเหลือมาคืนพ่อด้วย
โหพ่อ1,000มันจะพออะไรล่ะ ขอเพิ่มอีกสัก 4,000นะพ่อนะ อ๋อพรุ่งนี้นะพ่อเตรียมเงินไว้ให้ฉัน20,000ด้วยนะ
20,000นี่ พ่อไม่มีให้แกหรอกนะ
วันก่อนน่ะฉันได้ยินพ่อฉันคุยโทรศัพท์กับพ่อแกนะ ว่าพ่อแกเป็นหนี้อ่ะต้อง10 ล้านน่ะ
พ่อฉันเนี่ยนะเป็นหนี้10 ล้าน
ว่าเคลียร์ให้หมดนะแล้วก็อันไหนที่ใช้ได้ก็คัดเอาออก อย่าไปทิ้งนะมันรีไซเคิลได้ เอาเฮ้ยนมเอาถังสีมานี่เลย วันนี้ต้องให้เสร็จนะเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ให้เสร็จวันนี้ ไป เร่งมือเลย เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาเอาแล้ว
คุณพ่อคะ พอดีไปจะออกไปหาเพื่อนนะคะ ขอตังค์หน่อยค่ะ
จะไปอีกแล้ว ทำไมไม่ช่วยพ่อทำบัญชีก่อนล่ะ วันหยุดออกนอกบ้านทุกทีเลยนะ
โหยพ่อคนเรามันก็ต้องมีปลดปล่อยกันบ้างแล้วอีกอย่างวันหยุดฉันก็ต้องมีสังสรรค์กับเพื่อนบ้างสิ
อ่ะ นี่ ใช้ให้มันประหยัดหน่อยนะ แล้วเหลือมาคืนพ่อด้วย
โหพ่อ1,000มันจะพออะไรล่ะวันนี้ฉันมีนัดกับเพื่อนไปช้อปปิ้งถ้าฉันไม่มีเงินไปช็อปอ่ะฉันก็อายเพื่อนแย่เลยสิพ่อ ฉันขอเพิ่มอีกสัก 4,000นะพ่อนะ
ขอเพิ่มอีก 4,000 เป็น 5,000
เอามาเถอะนะพ่อฉันรู้นะว่าพ่อมีตังค์เยอะแยะ กับลูกอย่างงกไปหน่อยเลย นะพ่อนะ ถ้าลูกมีความสุขอ่ะ พ่อก็มีความสุขนะ
อืม อืม
ขอบคุณค่ะพ่อรักพ่อที่สุดเลยวันนี้พ่อไม่ต้องรอฉันนะเพราะว่าฉันอาจจะกลับค่ำนิดนึง บาย
อย่ากลับให้มันดึกนักล่ะ ฮะ โอ้ย เด็กคนนี้ เอาเร่งมือหน่อย นี่ส่งงานเขาไม่ทัน
กวาง
อ้าว
มานานหรือยังเนี่ยรอนานหรือเปล่า
ไม่นานเลยจ้ะฉันก็เพิ่งมาเหมือนกัน
งั้นเราสั่งอะไรกินกันเลยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
ฉันว่าแกไม่ต้องเลี้ยงฉันหรอกใครกินอะไรคนนั้นก็จ่ายแฟร์ๆเดียว
ก็ฉันบอกไงว่าฉันจะเลี้ยงนี่แกจะมาขัดฉันทำไมเนี่ย
นี่ แกไปรวยอะไรมาเนี่ยถึงได้มีเงินมาเลี้ยงฉันเนี่ย
ฉันไม่ได้รวยหรอกจ้ะแต่พ่อฉันรวยอ่ะฉันจะขออะไรพ่อไม่เคยขัดเลยนะพ่อให้ฉันได้ทุกอย่าง
ฉันว่านะแกใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะไม่ใช่ว่าพ่อให้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมด ถ้าพ่อแกไม่มีเงินขึ้นมาแล้วแกจะทำยังไง
ไม่มีทางพ่อฉันรวยไม่มีทางที่พ่อฉันจะไม่มีเงิน แล้วแกจะพูดเพื่ออะไรเนี่ย กินข้าวกันเถอะฉันหิว
โอเคจ้ะ
ขอเมนูหน่อยค่ะ
แป๊ก ทำไมกลับมาเย็นจังลูก
ฉันกลับมาก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอพ่อนี่พ่อจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็แล้วทำไมลูกกลับมาเย็นจังล่ะฮะ ทำไมไม่คิดช่วยพ่อทำงานกันบ้าง
งานของพ่อทำเมื่อไหร่ก็ได้จะรีบไปไหนล่ะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ช่วยพ่อกันแล้วกันนะ
โหยพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอพ่อพรุ่งนี้ฉันมีนัดกับเพื่อนแล้วยังไงฉันก็ต้องไปกับเพื่อน อ๋อพรุ่งนี้นะพ่อเตรียมเงินไว้ให้ฉัน20,000ด้วยนะ
20,000นี่ พ่อไม่มีให้แกหรอกนะ
ไม่มีไม่ได้นะพ่อเพราะฉันจองกระเป๋าไว้แล้วพรุ่งนี้ยังไงฉันก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเขาไม่รู้แหละยังไงพ่อก็ต้องหาให้ฉันให้ได้แล้วกันฉันไปละ
ว่าไง
คือฉันขอเวลาอีกสัก2 อาทิตย์นะ จะหาเงินมาใช้หนี้ให้
ฉันไม่ให้ ฉันให้เวลาแค่1 อาทิตย์พอ
โอ้ยเงินตั้ง10 ล้านนะ ฉันจะไปหาที่ไหนได้ทันน่ะภายใน1 อาทิตย์ ไม่ได้หรอก
ถ้าแกหาไม่ได้ ฉันจะยึดโรงงานและก็บ้านของแกซะ
นี่ อย่าทำแบบนี้นะ แล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนแล้ว
อยู่ที่ไหนก็ช่างแกดิวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โถ่ย โอ้ย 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 โอ้ย
กวาง นี่ ทำไมแกมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่ไปนั่งรอที่โต๊ะล่ะ
แป๊ก นี่แกรู้เรื่องพ่อของแกบ้างหรือเปล่าอ่ะ
พ่อฉัน เรื่องอะไรเหรอ
พ่อฉันอะบอกว่าพ่อแกติดหนี้
นี่แกเอาอะไรมาพูด พ่อฉันเนี่ยนะติดหนี้
ก็ใช่น่ะสิแก
แล้วแกรู้ได้ยังไง
นี่แกลืมไปแล้วเหรอว่าพ่อแกกับพ่อฉันอะเป็นเพื่อนกัน วันก่อนอะฉันได้ยินพ่อฉันคุยโทรศัพท์กับพ่อแกนะ ว่าพ่อแกเป็นหนี้อะตั้ง10 ล้านนะ
พ่อฉันเนี่ยนะเป็นหนี้10 ล้าน ไม่มีทาง ทุกวันนี้นะ พ่อฉันก็ไม่ได้มีอาการเครียดหรืออาการที่บ่งบอกว่าคนเป็นหนี้เลย ฉันขอเงินเท่าไหร่ พ่อก็ยังให้ฉันเหมือนเดิม ไม่เคยขัด
แต่ที่ฉันพูดอะเป็นความจริงนะแก
ไม่มีทาง ฉันไม่เชื่อแกหรอก
ถ้าแกไม่เชื่อนะแกก็ลองกลับไปถามพ่อแกดูสิ
เออ ไม่โกงไม่กินมาแล้วข้าวอ่ะ เสียลม พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ย พ่อ นี่ แกสองคนเห็นพ่อฉันไหม
เตี่ยอยู่ข้างในครับ
พ่อ คุณพ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอะพ่อตื่น พ่อ พ่อตื่น พ่อตื่นสิพ่อ พ่อเป็นอะไรอะ พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอะพ่อรู้ไหมฉันตกใจหมดเลยอะ
แป๊กลูก ฮะ อะไรนะ อีก2 วัน อย่านะ อย่าเอาโรงงานอย่าเอาบ้านของฉันไปนะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 แป๊กลูก พ่อขอโทษนะ
พ่อจะขอโทษฉันเรื่องอะไรอ่ะ พ่อไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
แป๊ก ฟังพ่อนะ ต่อไปนี้ พ่อไม่มีเงินที่จะให้ลูกไปกินไปเที่ยว ไปซื้อของซื้อโทรศัพท์อะไรได้อีกแล้ว เพราะพ่อเป็นหนี้ และเจ้าหนี้ เขาจะมายึดบ้านเรา ยึดโรงงานของเราแล้ว
ทำไมที่ผ่านมาพ่อไม่เคยบอกฉันเลยอะ ว่าพ่อเป็นหนี้แล้วก็พ่อไม่มีเงินอะ ทำไมเวลาฉันอยากได้อะไรฉันขอเงินพ่อพ่อหามาให้ฉันได้ตลอดเลยอะพ่อ
ก็พ่อ เป็นพ่อของแป๊กไง แป๊กต้องการความสุข แป๊กอยากมีความสุข พ่อก็ให้แป๊กได้ทุกอย่าง แป๊กก็รู้นี่ลูก
โหพ่อ1,000มันจะพออะไรล่ะฉันขอเพิ่มอีกสัก 4,000นะพ่อนะ นะพ่อนะ ถ้าลูกมีความสุขอ่ะ พ่อก็มีความสุขนะ พ่อ ฉันขอโทษนะพ่อ ที่ผ่านมา ฉันเป็นลูกที่แย่มาก ฉันไม่เคยรู้ปัญหาของพ่อเลยฉันเอาแต่มัวกินเที่ยวติดเพื่อน ไม่เคยช่วยพ่อทำงานไม่เคยประหยัดไม่เคยฟังพ่อเลยอะ เอาแต่แบมือขอเงินพ่อไปวันๆนะโดยที่ฉันไม่ได้รู้เลยว่าพ่อเดือดร้อนแค่ไหนอะ พ่อยกโทษให้ฉันได้ไหมอะฉัน สัญญาว่าฉัน จะเป็นลูกที่ดี แล้วก็ช่วยพ่อทำงานช่วยพ่อหาเงินแล้วก็จะประหยัดนะพ่อนะ
แป๊ก แป๊กลูก พ่อไม่เคยโกรธลูกเลยนะ พ่อดีใจ ที่ลูกคิดได้ ให้พ่อ เสียบ้าน เสียโรงงานไป พ่อก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย แต่พ่อ ได้ลูกกลับมา มันคุ้มยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะลูก รู้ไหมลูก ชีวิตของพ่อ คือลูกนะ
ฉันขอโทษนะพ่อ ฉันรักพ่อนะ พ่ออย่าเป็นอะไรไปอีกนะรู้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ฉันใจพ่อไม่ดีเลยพ่อรู้ไหมอ่ะ ฉันไม่อยากเสียพ่อไปนะ